สบายดีเด้อยามเช้าเด้อ กินข้าวนำแม่หมอน ต้มไก่ แจ่วปลาแดก ต้ม ดอกกระเจียว มาแซ่บๆ มาเด้อมาเด้อลูกหลานมาทุกคนเด้อ กินข้าวนำคุณแม่ <laughs> กินข้าวนำคุณแม่เด้อ แซ่บๆเด้อ ผัวแม่มันนำกันย้อนแกงไก่ขั้นว่าแกงหน่อไม้กันนี้แล้วตั้งแต่นาน <laughs> มาแซ่บๆก่อนจะกินมีพญานำเนาะ ก่อนจะกินข้าวมีพญายอยนำแม่มอนนี่ก็ได้ มาเด้อลูกหลานมาทุกคู่ทุกคน ทุกแรงเสียแรงใจทุกแรงใจแม่มอนเนาะ ทุกคำคอมเมนต์มาแซ่บๆมากันเด้อบุญคำบุญสู้อยู่ดีมีแห้งหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายพยาธิโรคาสุขกายสุขใจคิดสิ่งใดก็ให้สิ่งนั้นได้สิ่งนั้นสมความมุ่งมั่นปรารถนาเนาะคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองเงินไหลนองทองไหลเข่าเนาะครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข อยู่ดีมีแห้งมีแต่คำลาบลื่น มันยืนมันยืนเด้อพระเจ้าให้พรนะแม่น แต่เมฆเนี่ย อิ่มเขาแล้ว กินแล้ว บอกกินอีกบ่เมฆเอ้ยลูกมาเด้อลูก กินข้าวนี่แม่เด้อ สดต้มไก่เด้อ มา นางคิงกับเมื่อเฮือน ไปอนามัยเฮือน ให้ลุงเบิ้ล แล้วบ่มีเวลาแล้วเฮ็ดเวียกก็เมื่อยเฮ็ดเวียกหนักลุงเบิ้ลน่ะ มาแล้วก็บ่มีกระจิตกระใจเฮ็ดหยังในเฮือนในซาน มาแล้วก็งมน้ำไม้น้ำตอกแล้ว เอาไม้มาถอนมันง่ายถอน ถอนคำพี่อะ สองถอน ซอยขายให้เขา เขาสั่งไม่ ไม่สีแปลก เนี่ยคนกันใกล้กันนั่นแหละเขาสั่ง ฉันนั่นได้มาเพิ่นมาได้เท่าใดเอาหมด ซื้อ เพิ่นเห็นนั่นเฒ่าเบิ้นเราเลื่อยไม้งามนะ เลื่อยงามตรงแป๊กเลยมันสำไม้ห้องเลื่อยเลยเราเลื่อยออกมานะ ซอยออกมาแบบเสมอแบบคือไม้ห้องเลื่อยเลย ฝีมือเราดีเลยลุงเบิ้น เขาเห็นเขาก็เลยอยากได้ มักจะได้บริตนะฮะ เมื่อหันก็ขึ้นไปโยม ไปโยมแล้วโอ้ยแม่มรยันแข้งอันนั้นตกลงทับขาหักตายแหละ กระลินซื่อๆบ่ขึ้นก็ใครอยู่ ฮ้อนขนาดโพดว่าฮ้อน ฮ้อนแท้ฮ้อนว่าจักมือใดฝนสิตกไหม ทางไทยก็ฮ้อนคือกันบ่ลูกหลาน บ้านแม่น่ะบ่มีเหตุผลฮ้อนทุกมื้อ กลางคืนหันลมมา ครึ้ม คือฝนสิตกนะ บัดหายวับ <laughs> จะหายไปไส จะไปตกทางไหน อืมร้องเพลงขักแต่เนาะ ร้องเพลงผู้เดียว อืม เมื่อยนะพี่น้อง เมื่อยน้ำพวกกลุ่มมันตั้งซ่องมาดาอัน นางมนต์ดวเพชร เอาคลิปเก่าๆเด้อพื้นขึ้นมา เฮ็ดให้คนนั้นเขามาเบิ่งน้ำลังน่ะเขาจะพิษน้ำมันนะ จะเป็นมืดเนื้อเห็ด เอาครอบครัวหมู่ออกไปหากินน่ะ เมื่อยน้ำสมองเขาเจ้า <laughs> จักสมองเขาคิดแบบใดเนาะ สมองสกปรกเขาว่าใจต่ำใจบอด แกล้ง เฮ็ดวิธีหนึ่งเฮ็ดวิธีหนึ่ง กูต้องใส่ร้ายมึงให้ได้ว่าซั่นซะ เราเฮ็ดก็ได้ดอกแล้วกระบาปนั่นกับเขาตัวเองเนาะ เขาอยู่กับลูกกับผัวเขามาเหมาะแม่แม่อยู่ เขาไม่ได้เว้าอย่าง ที่เขาออกมาตอบโต้นางมนต์บ่าวเพชรออกมาตอบโต้ออกมาชี้แจงนะมันก็สมควรอยู่แล้ว อืม คนเฮามันก็ต้องปกป้องตัวเองเนาะ เจ้าว่าข่อยเขาก็ว่าให้เจ้าทั้งๆที่ข่อยไปเว้าหยังให้เจ้านะ เราออกมาก็แม่นความลาวนางมนต์น่ะบ่าวเพชรน่ะ ให้เข้าใจ บ่าวเพชรนางมนต์เด้อพี่น้องเด้อ คนเฮามาได้ยินแนวบ่ดีมันก็อยากออก ไปพวกบางคนก็แบบเอ้ยจะสิตอบโต้ไปเห็นยังเหรอปล่อยไปโลดเหรอ เงียบไปโลด คันเฮาบ่ออกเว้าก็บ่ได้เนาะ จะต้องเว้า เพื่อว่าให้คนที่เขามาเบิ่งช่องเราใหม่นะพวก เอฟ ซี ใหม่ๆเขามาใหม่ เพิ่นสิบ่ฮู้จักหยังเพิ่นสิเข้าใจ นางมนต์ผิดบ่าวเพชรผิด แล้วก็ตอกออกมาเว้า แล้วก็ขออนุญาตอันที่ว่า เอฟ ซี นางมนต์ที่เขามาใหม่เนาะหรือ เอฟ ซี แม่มอนที่เขามาใหม่ บ่จัก ที่ผ่านมา ก็ให้เขาไปเบิ่งในช่องที่เขาเจ้าด่าเด้อแต่แม่มอนบ่มีแต่ช่องอันนั้นแม่มอนลบลบลบแม่มอนบ่อยากเห็น เพิ่นเห็นนั้นบ่สบายใจแม่มอนลบบล็อกออกไปเบิดพวกที่ช่องด่านะเท่าใดช่องช่องนะแต่งขึ้นมาขึ้นมานะ อันนี้นั่น เห็นนั่นเพื่อนแม่มอนโทรมาบอกเฮ้ยจะเป็นว่าเขาเจ้าเฮ็ดใส่ลูกตัวเนาะเฮ้ย เฮ็ดใส่นางมนต์มาหลายๆช่องเลยขึ้นมาแสลาวเดือนนี้ว่าซั่น อืม เอาคลิปเก่าๆออกมาจากกะ เอฟ ซี ผู้ดีๆก็เม่นบอกแม่มอน มีหลายๆช่องแม่มอนเลยเขาเอา ด่าออกมาด่าสมุนว่าซั่น ออกมาแสสมุนว่าซั่น เห็นอยู่เพิ่นเม่นมาบอกแม่มอนนั่นบ่ได้เบิ่งดอกคลิปอันนั้นน่ะ แม่มอนน่ะติดตามแต่ช่องน้องข่อยซาลี่ข่อยเบิ่งตลอดกดไลค์ให้เพิ่นตลอดนั่นน่ะน้องสาวข่อยน่ะ น้องเสือก็เม่นน้องเสือก็บ่ได้เม่น ข่อยเบิ่งช่องลาวกับช่องแม่ซอนข่อยเบิ่ง มาเท่านั้น ช่องอื่นข่อยก็บ่เบิ่ง ข่อยบ่รู้จักข่อยสิเบิ่งเฮ็ดหยัง ช่องที่ออกมาด่าข่อยยังบ่เบิ่งข่อยบ่อยากได้ยิน มันพ้นให้ค่าเขา แม่มอนก็บอกอยู่บอกลูกค่ะ หยุดซะลูกเอ้ยวะจะสุดาจะสุตอบ ให้เขาเว้าผู้เดียวเขาซะ เขาจะเฮ็ดอิหยังออกมาก็สร้างเขาเขาจะเอาคิดเก่าๆอิหยังออกมาก็สร้างเขา เขาอยากเม่นมาไปได้ก็สร้างเขาแม่มอนบอกลูกบอกได้ เขาเฮ็ดกินครอบครัวเขาผัวเมียเขาเว้ากันผัวเมียเขากับลูกเขาพ่อแม่มอนบอกนั่นบอกลูกนะ อย่าไปสนใจกับพวกนี้เขาด่าเฮากับเขาบาป บาปหลายๆเท่าเลยแหละ ถ้าเฮาบ่ตอบบ่โต้นะ จักสิ มหาศาลเลยแหละ คนที่มาด่าเฮาโดยเฮาบ่ตอบโต้หยังทั้งนั้นน่ะ มันสิเป็นผลดีกับเฮา แล้วเขาสิเป็นผลร้ายกับเขา มันสิเป็นนั่น เดี๋ยวเขาครอบครัวก็จะเบิด คำที่เขาเว้าออกมาไปได้นะเขาโตเขาเบิด บ้านเมืองคือเมือง วุ่นวายจะบ่เห็นอนาคต จักมันจะเกิดเหตุร้ายแบบใดอายุสั้น จักไผสิตายก่อนไผเนาะ ทางที่ดีอ่ะ ทำความดีไว้ดีกว่า อย่าไปเว้าใส่กันอย่าไปอิจฉาริษยาอย่าไปอยากเอาชนะเขา ทั้งๆที่ตัวเองก็บ่ได้ฮู้บ่ได้เป็น อิหยังเขาบ่ได้ฮู้กับเจ้าฮะ มีแต่เจ้าเห็นเขาถ่ายคลิปแต่เจ้าเอาเขามาเว้า นางมนต์บ่เพชรก็บ่ฮู้ซุมเจ้า หน้าตาแบบใดเฮือนซ่านแบบใดก็บ่ฮู้ เขาออกมาตอบกับตอบไปล้มๆแรงๆไปซื่อๆตอบกับคนบ่มีตัวตนเขาบอก ตอบกับผี ที่นางมนต์ออกมาเว้านะเว้าเว้าใส่ผี ผีบ่มีตัวตน ว่าซั่นซะ คันเว้าใส่คนน่ะมันสิโทรใส่กันด่ากันสดๆๆๆเลยแหละอันนั้นมันเว้าใส่คนนะโทรใส่กันเนาะ มึงเว้าให้กูแบบนั้นเด้อมึงด่ากูสั่นสิเด้ออืมเว้าใส่กันด่ากันในโทรศัพท์น่ะ อันนี้ เว้าใส่กับคน มีตัวตนวิญญาณว่าซั่นซะวิญญาณมันเนาะแม่นมันสิตีราคาแบบนั้นเด้อบุคคลนี่มีแต่วิญญาณบ่มีตัวตนอืม แล้วก็เลยออกมาตอบบอกกับผีตอบกับวิญญาณมีตัวตน บุค ผีมันตั้งซ่องออกมาด่า นะด่านางมนต์ด่าลูกสาวข่อย แต่ละซ่อง <laughs> กลุ่มผีบริ ยัง มารับส่วนบุญ ผีมันซาตาน <laughs> ชอบร้ายยายห่างโอเคได้อพี่น้องเด้อ บาย